โอเคเรื่องลดต้นลดดอกเนี่ยผมว่าจริงๆเป็นความเข้าใจผิดนะ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ย ในทางธนาคารที่ปล่อยเช่าซื้อเนี่ย เขาคิด เขาเวลาเราผ่อนค่างวดรถไปเนี่ย เขาลดต้นลดดอกเราอยู่แล้วนะครับใช้ระบบเดียวกับผ่อนบ้านอยู่แล้วเป็นวิธีการที่ทำอยู่แล้วแต่ผมคิดว่าสคบคงเอามาสื่อสารให้มันชัดเจนมากขึ้นให้มันเคลียร์มากขึ้นเพราะว่ามีหลายท่านผู้บริโภคหลายท่านไม่เข้าใจว่ามันคือ
อืม
flat rate
คุณไนท์สำหรับหุ้นในกลุ่ม Finance เนี่ยเห็นว่าเตรียมจะโดนอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม นะเรื่องเกี่ยวกับการคิดดอกเบี้ย ก่อนหน้านี้ดอกเบี้ยบ้านกับดอกเบี้ยรถยนต์เนี่ยมันคิดคนละอย่างใช่ไหมดอกเบี้ยบ้านเนี่ยมีลดต้นลดดอกแต่ดอกเบี้ยรถยนต์เนี่ยมันส่งไปเนี่ยมันไม่ได้ไปลดดอกด้วยเนี่ยแม้ต้นมันจะลดเนี่ยคือคิดดอกเบี้ยต่างกันใช่ไหมแล้วอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับกฎหมายใหม่ที่นะ เตรียมมีผลบังคับใช้ 11 มกราคม 2566 ช่วยขยายตรงนี้ขอความรู้ระหว่างบรรทัดหน่อยครับคุณไอซ์ครับ
โอเคเรื่องลดต้นลดดอกเนี่ยผมว่าจริงๆเป็นความเข้าใจผิดนะ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ย ในทางธนาคารที่ปล่อยเช่าซื้อเนี่ย เขาคิด เขาเวลาเราผ่อนค่างวดรถไปเนี่ย เขาลดต้นลดดอกเราอยู่แล้วนะครับใช้ระบบเดียวกับผ่อนบ้านอยู่แล้ว
อ๋อเหรอครับ
นานแล้วด้วยนะฮะใช่ครับ
อืม
ตั้งแต่สมัยผมทำงานอยู่ที่แบงก์เลยฮะ น่าจะหลายหลายปีแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่า flat rate เนี่ยหรือว่าอัตราดอกเบี้ยคงที่เนี่ย ใช้เพื่อในการสื่อสาร กับลูกค้าให้เข้าใจง่าย
อืม
นึกออกไหมฮะสมมุติดอกเบี้ยเราบอกดอกเบี้ย flat rate 5% นะครับลูกค้าก็จะไปคิดต่อได้แล้วโอเค 5% ผ่อน5ปีก็คือ 25% คูณเงินต้นล้านหนึ่งก็คือ1,250,000หาร 60ปุ๊บก็คิดค่างวดได้เลยอย่างรวดเร็ว
อืม ครับ อืม
อันนี้มันเป็นวิธีการสื่อสาร ให้ ประชาชนทั่วไปนะฮะเวลาจะซื้อรถเนี่ยเข้าใจได้ง่าย แต่ลองไปดูสัญญาเช่าซื้อรถดีๆฮะตอน
และของจริงเป็นไงครับ อืม
เราเซ็นสัญญาเช่าซื้อรถเนี่ยหลายท่านอาจจะไม่ได้อ่านละเอียดมันจะเขียนไว้ฮะว่า effective rate จริงๆเท่าไหร่ เขาก็จะ 5% เมื่อกี้เนี่ยไปตีเป็น
อืม
effective rate 9% บวกลบก็ว่ากันไป แล้วเวลาเราผ่อนไปฮะดูสลิปหรือว่าดูในแอปเขาก็ได้นะฮะ
อืม ครับ
มันลดต้นลดดอกฮะก็คือว่าช่วงแรกเนี่ยดอกเบี้ยเยอะหน่อย
อืม
เงินต้นน้อยหน่อยค่อยๆลดลงไป
ครับ
เป็นวิธีการที่ทำอยู่แล้วแต่ผมคิดว่าสคบคงเอามาสื่อสารให้มันชัดเจนมากขึ้นให้มันเคลียร์มากขึ้นเพราะว่ามีหลายท่านผู้บริโภคหลายท่านไม่เข้าใจว่ามันคือ
อืม
flat rate คิดดอกเบี้ยเท่ากันทุกเดือน
อืม
ถูกไหมฮะก็เลยทำให้บางคน
ครับ
อาจจะไม่อยากโปะรถ สมแม้ว่ามีเงินก็ตามนะเพราะว่า
อืม ไปเลือกโปะบ้านก่อน
ไปโปะบ้านดีกว่าถูกไหมฮะใช่ไหมฮะ
อา
จริงๆไม่ใช่จริงๆมันเหมือนกัน จริงๆเหมือนกันเลย
อืม
นะครับอันเนี้ยหนึ่งก็คือว่าวิธีการรับรู้ดอกเบี้ยของแบงก์วิธีการบันทึกรายได้หลังจากที่อันเนี้ยบังคับใช้จะไม่เปลี่ยนแปลงเลย
ไม่เปลี่ยนแปลง
ไม่มีผลกระทบอะไรเลยไม่เปลี่ยนแปลง
อืม
แต่สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงคือ
อืม
mindset ผู้บริโภค ผู้บริโภคจะเข้าใจมากขึ้นว่าเฮ้ยจริงๆมันลดต้นลดดอกซึ่งเป็นมาตั้งนานแล้วนะฮะแต่ว่านี้เพิ่งมาเหมือนกับเพิ่งมาอยู่บนโต๊ะให้เราเห็นชัดว่าลดต้นลดดอกจริงๆในนั้นคนก็จะกล้าโปะรถมากขึ้น
อืม ครับ อืม อืม
นะผลกระทบอาจจะมีอ้อมๆนิดนึงฮะก็คือว่าสินเชื่อรถยนต์อาจจะโตยากหน่อยเพราะว่าคนที่มีเงินก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยงั้นโปะรถสิ
ครับ
ไม่ได้โปะแต่บ้านแล้วนะอะไรแบบนี้
อืมๆ
นะครับอันนี้ข้อที่1นะครับข้อที่2เนี่ยก็คือว่า ปกติเวลาเราโปะรถเนี่ย แบงก์เขาจะคิดดอกเบี้ยอนาคตเราด้วยนะดอกเบี้ยคงค้างของเรา
อืม อืมๆ
แล้วเขาจะเวฟให้เราครึ่งหนึ่ง practice ในตลาดคือครึ่งหนึ่งสมมติดอกเบี้ยคงค้างค้างอยู่
ครับ
50,000 เขาบอกว่าถ้าเราโปะจ่ายมาก่อน 25,000 นะครับแล้วก็โปะไป อันนี้เนี่ยสคบกำหนดมาใหม่ซึ่งที่ผมเห็นด้วยแล้วคิดว่าเป็นธรรมนะก็คือว่าถ้าผ่อนไปแล้วสัก1 ใน 3เนี่ย ไม่ได้ลดครึ่งหนึ่งแล้วลด 80% เลย ก็คือดอกเบี้ยอนาคตเนี่ยยังไม่ถึงคุณก็อย่าเพิ่งไปเก็บ
อืม ครับ
นะครับเก็บได้นิดหน่อยเก็บได้แค่ 20% นะครับแต่ถ้าผ่อนไป2 ใน 3ของอายุแล้วเนี่ย คุณไม่ต้องเก็บแล้วนะไอ้ดอกเบี้ยในอนาคตเนี่ยอันนี้จะให้ความเป็นธรรมแล้วก็รายได้แบงก์จะหายไปแต่ ไม่เยอะหรอกฮะเพราะคิดสภาพคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยโปะรถหรอก นะครับเราก็จะผ่อนกันจนใกล้ครบแหละนะครับดังนั้นผลกระทบมีสองอันคือหนึ่งคือหลังบ้านแบงก์ไม่เกี่ยวเลย
อืม ครับ
หลังบ้านแบงก์ทำเป็นลดต้นลดดอกอยู่แล้ว นะครับต่างแค่ perception ผู้บริโภคเท่านั้นแหละ
ครับ ครับไฟแนนซ์กระทบไหมกับเกณฑ์เรื่องนี้ครับคุณไอซ์
ไม่กระทบฮะไฟแนนซ์ก็เป็นลดต้นลดดอกอยู่แล้ว
โอเคนะครับประมาณนี้นะ Money Plus Online 009 เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยากนะไร้ใจนี่มันต้องไร้ใจแบบไหนครับอาจารย์ป๊อปครับ
คำว่าไร้ใจของผมเนี่ยนะครับจริงๆผมมองในมุมก็คือนะครับถ้าเราคิดว่าเราวางแผนมาดีเราหาหุ้นตัวนี้มาดีแล้วเนี่ยนะครับไอ้วางแผนถ้าเราวางมาดีปุ๊บเนี่ยนะครับตรงระหว่างไอ้ตรงที่เราวางแผนตรงเนี้ยมันอาจจะ มีเรื่องจิตใจชอบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอันเนี้ยมีได้นะครับแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันหรอก นะครับแล้วก็มันต้องมีไบแอดอยู่แล้วนะครับแต่พอมันมาอีก stage นึงนะครับคือเราวางแผนแล้วเนี่ยพอไอ้จังหวะทำเนี่ยแหละนะเป็นจังหวะที่ผมพยายามโฟกัสว่าไอ้ตรงเนี้ยมันต้องไร้ใจผมพยายามจะโฟกัสในแง่ของตอนที่เรา action เราซื้อขายไปแล้วนะครับตรงนั้นน่ะเราต้องไร้ใจเลย นะครับแต่ว่าไอ้จังหวะวางแผนอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยเราใส่ใจนะเราต้องใส่ใจไม่ไร้ใจนะครับครับ
ครับ นี่คือเล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยาก Money Plus Online 009 นะครับสนใจสอบถามเพิ่มเติมช่องทางเดิมช่องทางเดียว Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ และนี่ครับสำหรับโปรคู่ย้อนหลังโปร 1+1 ปูพื้นฐานจัดพอร์ตให้เหมาะสมบวกกราฟเทคนิคท่าง่ายในการทำกำไรในราคาพิเศษครับอันนี้เป็น Basic Technical 1+2 อันนี้ก็ฮอตตลอดการเลือกรับหนังสือลงทุน1เล่มครับ Chart Pattern หรือ Technical Analysis นะครับเล่มใดเล่มหนึ่งเลือกเลยนี่โปรคู่ย้อนหลังโปร 1+9 ปูพื้นฐานบวกเสริมเทคนิคทำกำไรแบบไร้ใจ นะครับ Basic Technical 001 บวก 009 เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยาก นะครับเลือกรับหนังสือ1เล่มครับ Chart Pattern หรือ Technical Analysis ในราคาพิเศษ นะครับ โปร 2+8 ครับ จัดพอร์ตพร้อมเทคนิคท่าง่ายในการทำกำไรหุ้นแบงค์ครับ 2+8 เลือกรับหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่งในราคาพิเศษนะครับและนี่ครับ Commodity ใครสนใจหุ้น Commodity หุ้นแบงค์และกลยุทธ์ในการเล่นรอบทำกำไรไม่ยากในราคาพิเศษโปร 3+4 และเลือกรับหนังสือลงทุน1เล่มนะครับเลือกได้เลย Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus นะครับนี่ 5+7 ครับลงทุนแนว VI บวก ทางเลือกตลาดหุ้นต่างประเทศและกลยุทธ์การทำกำไรในตลาดแพนิคในราคาพิเศษแล้วก็เลือกรับหนังสือนะครับสนใจเชิญนะครับ หนังสือคุณภาพจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะโปร 6 ครับโปร 6 นะครับ Technical Analysis บวกด้วย Marketing on TikTok นะครับ นะลดราคาพิเศษ และจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันโปร 7 ครับจัดเต็มสายเทคนิค Chart Pattern บวก Technical Analysis นะครับจากราคาเต็ม 950 เหลือ 855 และจัดส่งฟรีด้วย นะครับบอกว่าที่ 8 ครับ Chart Pattern บวก Marketing on TikTok นะครับจากราคาเต็ม 900 เหลือ 810 บาทส่งฟรี นะครับแล้วก็โปรที่ 9 นะครับ ก็จะเป็น Forex คู่มือเริ่มต้นเทรด Forex แล้วก็ Technical Analysis นะครับจาก 850 เหลือ 765 แล้วก็ส่งฟรีจากสำนักพิมพ์นะ Think Beyond นะครับ โปร10ครับ Elliott Wave แล้วก็ Forex คู่มือเริ่มต้น Forex ราคาพิเศษส่งฟรีนะครับสนใจติดต่อนะครับ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวสนใจนะครับ Product ไหนก็เชิญติดต่อสอบถามโดยตรงได้เลยนะครับ